No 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 อุ้ย บักน้ำเงินมันจามลูก นี่หรอ
กี่ก็ พ่อ เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหนอยากได้แมคโครแบบไหนมาบอกป๊าป๊าดู จะเอารถเกี่ยวข้าวบ่
โอ้ย พี่กัน ป้าป๊า
<laughs> ไอ้ เอาน้ำหวานบ่ เอาขนม เอาน้ำหวานบ่ เอาน้ำแดง เอาน้ำส้ม เอาน้ำแดง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหนตั้งดีๆ ดู เอาน้ำอะไรบ้าง
บ่ บ่ให้นั่นหรอก ไป ไป ไปเลย หามายายอยากได้ที่นอนใหม่
อยากได้ที่นอนใหม่
อยากได้เหมือนยาย
เอาสีอะไร
ยายอยากได้สีแดง
เอาสีแดง เอาหมอนสีหยัง
ยาย ไป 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 ไปนอนข้างนอก
เอา มันบ่มียุงบ่ลูก
บ่มี
คือมืดแท้
จะไป ไป ไปนอน ไป ไป นอนข้างนอก
มันหนาวบ่ลูก หนาวบ่
ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ
นี่ผ้าห่ม
ไหนผ้าห่มสีอะไรลูก
นี่สีม่วง
ผ้าห่มสีม่วง และผ้าห่มสีชมพูของอ้ายเด้
นั่นดิ
เออ <laughs> ไอ้ก้อง แมวมันมาอยู่บ่ลูก แมวมันมาหลังบ้านอยู่บ่
มา
มันกินกับข้าวไอ้ก้องบ่ล่ะ
ไม่กิน
เหรอ บักโคลาเด้
โอ้โห
<laughs> บักโคลามันอยู่ไหน
มันโดน บาบา ใครตัว บาบา บาบา ที่นี้มันโดนงูเห่า
เอ้า มันโดนงูเห่ากัดบ่
งูเห่ากัด กัด กัด บาบา ข้าวต้ม
เอ้า มันตายบ่ล่ะ
บ่ตาย
โอ้ เห็นงูอยู่ไสลูก งูอยู่ไหน
งูมันอยู่หม่องขี้ดิน
อยู่ขี้ดินบ่ มันอยู่ทุ่งนาบ่
บ่แม่น
มันอยู่ในบ้านบ่ลูก อยู่หลังบ้านบ่ เอา
หยัง
ปิดกล้องเฮ็ดหยังอะลูก ป๊าป๊าบ่เห็น อ้ายกินนมไปลูก กินนมไป
อ่ะ เปิดให้นะ เปิดแล้ว ตับ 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 เอา
แม่แก้ว แม่แก้วโทรหาไปลูก แม่แก้วโทรหาไป
บ่
มันมืด
เอา ไอ้ก้องปิดหยัง มันก็มืดแหม โอเค โอเค <laughs> เอาน้ำแดงกี่ขวด เอาน้ำแดงกี่ขวด เอาเยอะไหม เอานมเปรี้ยวไหม เอาช็อกโกแลตไหม
เอา
เอาอะไรอีก
ไม่คง
โอ
รสตั้ม
โอเค
มันยังหลายกว่าของฟรีนี่ แน่
นี่มันบอเลยของเธอเลย
มันเป็นของเธอเด้
นี่ของฉัน ไปเลย
ของฉัน
บ่อยากรู้ความ
ไม่อยากรู้ความปาดโธลูก ไหนจมูกมีเลือดไหมมีแผลไหม
ฮะ
จมูกมีเลือดออกไหม
ฮะ
ในจมูกมีเลือดออกไหม
ไม่มี
โอเคดีมาก อันนี้อะไร
ดีมาก
อันนี้อะไร
ไหน
นั่นน่ะไปแล้ว นี่อะไร
เอาไหนน่ะ
นี่ไง
อู้
นู่นนู่น มันเป็นจิ้งจกไง
ตุ๊กแกแหม
ตุ๊กแกหน่อยบอ
จริง พี่ พี่ก็แล้วก็
<laughs> เป็นอย่าง วาย
ยายที่มีโบโบรู้เรื่อง
ยี่ที่บ่รู้เรื่องเป็นอย่าง <laughs> โอ้ยหำออกแล้วนั่นหำออกแล้ว หำออก ฉันบ่สนใจบ่ <laughs> เอา คือขี้งอนแท้
อันนั้นบ่ ยาย
ฮักตาลมบ่
ไปไปไปนะมือดี มือมือดีมาก หา มือ มามาตีตีตีไอ้ก้อง
ผู้ใดลูก
ไอ้
ยายลีตีไอ้กล่อง ตีตรงไหน หืม
ไอ้อยากตี ยายลี
ตียายเฮ็ดหยังลูกมันบาปเด้
อยากตี
มันบาปเด้ลูกตียายบ่ได้เด้
ตี
ตีคันตียายลีแล้วผู้ใดสิหาข้าวมาให้กินหาขนมมาให้กิน หืม เข้าใจบ่ลูก ผู้ใดสิอาบน้ำให้ล่ะ ไอ้กล่องเบิ่งหยังนั่นเบิ่งทีวีบ่เบิ่งข่าวบ่
บ่อยาก บ่อยากอยากคุยน้ำยายลี
<laughs> บ่อยากคุยนำยายลี
เอา
เอา <laughs> โอ้ยอารมณ์เสียง่ายแท้ไอ้กล้องถือเองถือโทรศัพท์เองมา
อันยาก
ผู้ใดยากลูก
ไอ้กูอยากโทรศัพท์พังแล้ว
ไหนโทรศัพท์ไอ้กล่องพังแล้วบ่ เป็นหยังคือเขียดให้ยาย สี่
ดี
อันนี้กี่อัน อันนี้สอง อันนี้สอง อันนี้นิ้วอะไร นิ้ว
นิ้วสี่
นิ้วโป้งอันนี้นิ้วโป้ง อันนี้นิ้วอะไร
นิ้วซ้าย
นิ้วชี้
นิ้วชี้
อันนี้นิ้วอะไร
นิ้วกลาง
โอเคถูกต้องอันนี้นิ้วอะไร
นิ้ว นิ้ว นิ้วหนึ่ง
นิ้วก้อย
นิ้วก้อย
โอเค อันนี้นิ้วอะไร
นิ้วน้อย
นิ้วน้อยนิ้วน้อยมีแต่นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
โอเคอันนี้นิ้วอะไร
นิ้วใหญ่
นิ้วชี้
หัน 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 บอกคุยน้ำ น้ำ น้ำใหญ่นี่เลย
อะไรยังไม่ได้กิน
ปลาร้า
อย่า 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 นี่ บ่ บ่ ใส่น้ำมันกล่องเลย เห็นน้ำมันกล่องอยู่ แต่ก็มาเดียวกล่องอีก
บอก ตีตรงไหน อันนี้ของแม่
ผู้ใด
ไหน คนนี้ใคร ใคร ตอบสิ รู้จักไหม
บ่ฮู้จักดอก บ่ฮู้จักดอก บ่ต้องมาเว้านำดอก
<laughs>
โกรธแล้ว
นั่น โกรธแล้ว
โกรธแล้ว ชังแล้ว บ่เว้านำแล้ว
<laughs>
ซังแล้ว บ่เว้านำแล้ว บ่ให้เบิ่งไอโคดอก
ไปแล้วไหน ก็คุยกับป๊าป๊าก่อน
จะปิด
ไม่อยากคุยนำอาลิ
ไม่อยากคุยนำอาลิ
ไม่คุยกับอาลิ อาลิไม่ซื้อแมคโครให้ไหน
ไอ้กล่องกินนมไปลูก กินนมไป
กินแล้ว
กินแล้ว ไหนไม่คุยก็มาสวัสดีป๊าป๊าก่อนเร็ว รีบนอนมา สวัสดีครับก่อน
ไม่คุยก็ไปนอนเลย
นั่น